ถึงตอนนี้เราก็พร้อมแล้วที่จะทำงานใน Organisation Chart นะครับ ที่หน้าจอตอนนี้ของเราจะมี 2 ส่วนที่สำคัญอยู่ก็คือกรอบ Organisation Chart ตัวอย่างนะครับแล้วอีกอันหนึงคือแถบเครื่องมือนะครับ ทีนี้วิธีการที่เราจะพิมพ์ข้อความลงไปนั้นง่ายมากทีเดียวนะครับ เราก็คลิกในกรอบที่เราต้องการนะครับพอคลิกลงไปก็จะมี cursor ก็อยู่ในกรอบนั้นนะครับ เมื่อ cursor คลิกเราก็สามารถจะพิมพ์ข้อความอะไรลงไปก็ได้นะครับ เราอาจจะไปกำหนดรูปแบบของตัวอักษรก่อนกำหนดขนาดก่อนจากที่เมนู format นะครับ แล้วก็ใช้คำสั่ง font นะฮะแล้วไปกำหนดตัวอักษรแล้วก็พิมพ์ลงไปนะครับ หรือพิมพ์เรียบร้อยแล้วแล้วท่านไป select แล้วไปกำหนดอีกทีก็ได้เหมือนกันนะครับ ทีนี้ เราเห็นว่าบางทีเนี่ยในตำแหน่งงานจะมี 2บรรทัดนะครับก็เราสามารถทำได้คือพิมพ์บรรทัดแรกเสร็จแล้วเรากด enter เราไปพิมพ์บรรทัดที่2บรรทัดที่2อยู่ในกรอบเดียวกันนะครับ เราสามารถจะไปปรับให้2บรรทัดนี้มีขนาดตัวอักษรรูปแบบตัวอักษรที่แตกต่างกันได้นะครับ ทีนี้เรามาดูอีกอันหนึ่งนะฮะในกรณีที่เราต้องการอยากได้กรอบเพิ่มเติมเข้ามานะครับ เรามีวิธีการง่ายๆนะครับ ขณะนี้ถ้าอยู่ที่ตำแหน่งของประธานนะครับโทษทีผมสะดวกเป็นประธานแล้วกันอันบนสุดนะครับ จากนั้นเนี่ยเรามาที่แถบเครื่องมือนะครับ ท่านเห็นคำสั่ง insert shape ใช่ไหมครับ อย่าคลิกที่ insert shape ครับ คลิกที่ปุ่มลูกศรนะฮะ เมื่อคลิกที่ปุ่มลูกศรแล้วเนี่ยจะมีตัวเลือกออกมานะครับ จะมี subordinate กับ assistant นะครับ subordinate assistant coworker จะไม่มีนะครับ เพราะว่าตำแหน่งนี้คือตำแหน่งสุดสุดแล้วนะครับของบริษัทขององค์กร เพราะฉะนั้น coworker จะไม่มีตำแหน่งนี้นะครับ แต่ว่าในตัวอย่างที่ตอนต้นมาให้ดูอยากจะให้เปรียบเทียบให้ดูเท่านั้นเองนะครับ ทีนี้ หลังจากที่เราดูตัวเลือกนะครับ เราอยากได้ตำแหน่งอะไร เราก็เลือกที่ตำแหน่งนั้นสมมติว่าอยากได้ subordinate คลิกที่ subordinate ก็จะมี อีก box หนึ่งอยู่ด้านใต้นะครับ ฉะนั้นแถวล่างก็จะเป็น4 box นะครับ ตัวนี้ง่ายมากทีเดียวนะครับ ในกรณีที่ท่านจะเพิ่ม box ต่อจากแถวล่างนะครับ ท่านก็ไปอยู่ที่ กรอบที่ท่านต้องการจะเพิ่มนะท่านอยากจะเพิ่มอะไรท่านอยู่ที่กรอบนั้นนะครับ ใช้กรอบนั้นเป็นหลักเสร็จแล้วจะเพิ่ม coworker coworker ในตำแหน่งก็คือในระดับเดียวกัน จะเพิ่ม assistant คือรองลงมานิดนึง หรือว่า subordinate ก็ได้อีกทีนะฮะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ก็ตัวนี้ก็เรียบร้อยนะครับ ในกรณีที่ท่านได้ มีกรอบเกินนะฮะไม่อยากจะได้ลบหรือว่าลบส่วนไหนของกรอบบางส่วนของ organisation chart ไปนะฮะวิธีการคือท่านคลิกลงที่กรอบนั้นนะครับ เมื่อคลิกไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็จะมีสี่เหลี่ยมนะครับคล้ายๆไข่ปลาเนี่ยนะฮะเป็นกรอบล้อมรอบ box นั้นอยู่นะครับท่านคลิกไปที่เส้นเส้นตรงนั้นนะครับ เสร็จแล้วก็จะเกิดเป็นจุดจุดออกมาเป็น8จุดตามมุมต่างๆนะครับ แล้วจากนั้นก็กด delete นะครับ เมื่อกด delete นะครับ กรอบนั้นจะหายไป เสร็จแล้วกรอบที่เหลือเขาจะจัดตำแหน่งให้เรียบร้อยและอัตโนมัตินะครับ ในกรณีนะฮะมีบางกรณีที่ข้อความเนี่ยมันยาวเกินไปนะฮะ ยาวเกินกรอบนะฮะเราสามารถสั่งให้ข้อความนั้นพอดีกับกรอบได้ โดยใช้คำสั่ง fit text นะฮะ fit text ที่แถบเครื่องมือนะครับ เท่านั้นเนี่ยข้อความก็จะพอดีกับกรอบทันทีนะครับ